มามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามา
เอาขึ้นข้างบนเลย
มามา
อัดไปให้สวย
โหชนาภวันตุเม ขอถวายองค์ปู่นะ 1,000 ดอกนะปู่นะ สาธุเป็นรุ่งเรือง วันที่ 1 พฤษภาคมนี้ให้มีแต่สิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับลูกหลานทุกคนนะที่มา
มกรา 1 มกรา
1 มกราคมนะปู่
มันจะไปไวแท้
เออนะ
กูบอกกูยังไม่ทันได้ทันไปไหนเลย กูยืนอยู่ตรงเนี้ย
พี่ปักเลยนะคะ
ปักเลยค่ะ ปักเลยค่ะ
ขอบารมีปู่นะคุ้มครองรักษาลูกหลาน
พี่เจี๊ยบไปเอานู่นกัน มาอีกคันหนึ่ง
สาธุนะมามิมามหาลาภาอิติพุทธะสุวรรณังวา ระจะตังวามณีวา ธนังวา ภิกขังวา อัฏฐังวา ปุตถังวา เอหิเอหิมาคัจฉายะอิติเมมานะมามิหัง สาธุ ขอบารมีปู่คุ้มครองรักษา ขอบารมีท้าวเวสสุวรรณจงคุ้มครองรักษาประทานพรบารมีให้ลูกหลานทุกคนสงบร่มเย็นเป็นสุข แล้วก็อย่าได้มีปัญหาติดขัดในเรื่องเงินทอง อำนาจวาสนาบารมีนะปู่นะ สาธุ บุญบารมีใดที่ท้าวเวสสุวรรณได้รักษาแล้วก็ได้ทำไว้แล้วในพระศาสนานี่ วันนี้ข้าพเจ้ามาขอบูชา 1,000 ดอกนะปู่นะ 1,000 ดอกนะ อ่ะ ร่ำรวย ร่ำรวย ร่ำรวยนะปู่ สาธุ ขอให้ข้าพเจ้าสมหวังในรักนะปู่ สาธุ สาธุ โอ้ย ให้ข้าพเจ้าสมหวังในรัก แล้วก็เขาว่ามาขอโชคลาภกับปู่นะ ก็จะมีโชคมีลาภ ทุกคนไม่ยากไม่จน วันนี้ลูกขอนะ ปู่นาค ปู่นาคานาคีนะ
พี่นัทมาลูกมา
ปู่นาคา ปู่นาคี ทุกพระองค์ญาณบารมี
ครบ ครบ เจี๊ยบเอามาอยู่ ครบมาเลย มาแกะเลยลูก
ทุ สาธุ ดี